สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับยิ้มเพชรยนต์นะคะ ชมรถเข้าใหม่กันในงบที่ลูกค้า ชอบกันทุกคนแน่นอน ราคาไม่ถึง 200,000 บาท เจ้า มาสด้า 1.3 ซีดานคันนี้ เราไปรับชมกันเลย เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็น มาสด้า 2 นะคะ 1.3 ซีดานปี 17 สีแดงนะคะ ราคาของน้อง 199,000 บาท 199,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาท ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด น้องจะเป็นปี 2017 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv 93 แรงม้าแล้วนะคะ พี่ๆ แรงบิดนะคะ อยู่ที่ 123 นิวตัน จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะคะ ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับด้วยน้ำมัน E20 สามารถเติมได้พี่ทั้ง E20 95 91 นะจ๊ะ แต่แนะนำเวลาซื้อรถไปให้เติมพวก 9195 ดีกว่า เนาะเดี๋ยวเราไปรับชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอวิทยุจะเป็นแบบเดิม 2D เลยนะคะ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบื้องต้นนะคะเบาะจะเป็นลูกค้าจะเป็นเบาะผ้าเนาะซึ่งเบาะผ้าข้อดีของเขาก็คือมันระบายความร้อนได้ดี นะคะ ขึ้นมาร้อนๆร้อนตูดอย่างเงี้ยพี่ เข้ามาเบาะผ้ามันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนัง เบื้องต้นไป เดี๋ยวเราชมข้างหลังกันนะคะ นี่ คันนี้จะเป็น 5 ประตูนะคะ เบาะสามารถพับเก็บได้ทั้งหมดนะพี่นะ ถ้าลูกค้าอยากขนของเยอะๆเนาะ อันนี้จะเป็นท้ายรถนะคะ เบาะหลังนี่เลย อะไหล่นะคะยังอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะพี่ๆน็อตเดิมไม่มีการแกะ เดิมหมด ส่วนตรงนี้นะคะลูกค้า จะเป็นห้องเครื่องของ มาสด้า 2 นะคะ คันนี้จะเป็น 5 ประตูเนาะไปเราไปชมห้องเครื่องกัน เจ้าของเก่าเขาอาจจะมีการใส่ตรงนี้มาเนาะ เป็นใส่เหล็กอะไรมาหนูก็ไม่ทราบเนาะมันเป็น นะคะ แต่เหมาะสมกับราคาที่ลูกค้าอยากได้รถไปใช้งานในงบตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เดิมโรงงานหมดนะพี่เบื้องต้นน่ะ น็อตไม่มีขยับนะพี่นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ของเรามีการตรวจเช็คให้ 200 กว่ารายการก่อนปล่อยรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้หมดนะคะ ก่อนปล่อยรถนะจ๊ะพี่ๆ เราไม่ปล่อยรถตามสภาพกันเนาะ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจมาสด้านะคะ เรามีให้เลือกอยู่ประมาณ 5 คัน นะ เต็นท์ของเราอยู่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ชื่อเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เนาะ มีรถให้ลูกค้าเลือกอยู่ 500 กว่าคัน พี่ดูเอา ว่ามันโคตรจะเยอะอ่ะพี่ครับ รถโคตรจะเยอะเลย นะคะนี่เรากลับมาคันเดิม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจน้องมาสด้า 2 คันนี้ในงบไม่เกิน 200,000 บาท ราคา 199,000 บาท ผ่อน 4,000 กว่าบาทพี่ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนาะหนูทำเครดิตดีหนูทำฟรีดาวน์ให้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ฟรีภาษีฟรีพรบให้ทุกอย่างนะคะเราจัดการให้หมดเนาะน้ำมันเครื่องของเหลวก่อนปล่อยเราเปลี่ยนให้นะคะไม่ปล่อยตามสภาพแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันเลยนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ